บักจอย ภาษาเงิน20,000มึงยังหาให้แม่เฒ่าใส่บ่ได้ ทางที่ดีน่ะ กูว่าให้มึงไปป๋ากับลูกกูซะเจ็ด จับตัวไอ้นวลเข้าไปในบ้านอย่าให้มันหลุดออกมาเด้อ
ปล่อยนวลนวลบ่ไป
ปะ
ปล่อยนวลไอ้จอยไอ้จอยซอยนวลเนี่ย
นวล
นวล
ไอ้จอยซอยนวลเนี่ย
นวล นวล
แนมตะเวนย้อยลงคิดฮอดบ้านเด
มีไผเชื่อเรื่องฮักแท้บ่ครับ
ชีวิตต้องมาซาเซ
หมู่เจ้าเชื่อบ่ ว่ามันมีอยู่จริงในโลกใบนี้
อยู่ในเมืองใหญ
แต่ผมเชื่ออยู่เดะ
่
ตั้งแต่ผมได้ตกหลุมฮักแม่หญิงคนหนึ่ง
ฝ่ายผูกแขนเปื้อนฝุ่นที่แม
ผมก็รู้เลยว่า ชีวิตของผมเกิดมาเพื่อเขาคนเดียว
่ผูกไว้
เขาเฮ็ดให้ผมมีแรงที่สิสู้ต่อไปในทุกๆมื้อ
คอยเป็นกำลังใจให้มีแหงสู
เฮ็ดให้ผมมีรอยยิ้ม
้
เฮ็ดให้ชีวิตของผมมีความหมาย
เก็บเอาความยากเข็ญมาเป็น
เพราะว่าในภายภาคหน้า
ต้น
ชีวิตคู่ของเราสองคนสิพ้อกับอุปสรรคหนักหนาส่ำใดก็ช่าง
ทุน วาสนาชีวิตบ่ดีคือไผ
แต่ผมขอปฏิญาณกับเจ้าของไว้ว่า ผมสิฮัก
จากอีสานบ้านเฮามาอยู่เมื
และดูแลแม่หญิงคนนี้ ตราบซั่วฮอดมื้อสิเบิดลมหายใจไปนำกัน
องไกล รอวันสิได้กลับไปถิ่นฐานบ้านเฮา ปั้นข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบอง
เอ้า มาแล้วบ่ลูก
บอก
จ้าแม่
มาแล้วก็พอดีเลย แม่มีแนวสิเว้านำ วังหันยายแมวคุมในบ้านนั่นเพิ่นมาทวงหนี้แม่ ก็เงิน20,000ที่แม่ไปยืมนำเพิ่นปีกายนี่ล่ะ พวกหลาพ่อมีสิให้แม่ไปใช้หนี้เพิ่นก่อนบ่
เอา หนีอีหยังนี่แม่ แม่ไปเอามาเฮ็ดหยังนวลคือบ่ฮู้
เออน่าบ่ต้องถามดอก คันมีก็เอามาให้แม่ไปใช้หนี้เพิ่นก่อน หรือมึงสิอยากให้เพิ่น เอาแม่นี่ไปเว้าพื้นทั่วบ้านทั่วเมืองพุ่น
แม่แต่เงิน20,000น่ะมันบ่แม่นน้อยๆเลยเด้ นวลกับไอ้จอยน่ะก็พากันเฮ็ดงานรับจ้างได้มื้อละบ่จักบาท สิหาไสมาให้ได้หลายปานนั้น
กูฮู้ว่าสูมีอะแต่สูบ่อยากให้กูซื่อๆก็คิดเสียวไว้ถ้าไปใส่กับผัวสองคนน่ะตี ก็แม่นนั่นแหล้วกูมันบ่มีความสำคัญอีหยัง ตั้งแต่มึงมีผัวมาเนี่ยเอ๊ะอามึงก็ให้แต่ผัวมึงให้แต่ผัวมึง
แม่ครับ มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะครับ นวลเขาก็เป็นห่วงแม่มาตลอดเลยเดะ
บักจอย มึงเศร้าเว้าเลย ก็ย้อนกูได้ลูกเขยกระจอกแบบมึงนี่ล่ะ ชีวิตกูก็ได้ย่ำอยู่แต่หมองเก่าแบบนี้ ภาษาเงิน20,000มึงก็หาให้แม่เฒ่าบ่ได้ บัดลูกเขยเฮือนอื่นเขาน่ะนะ มีรถให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าขับ มีเงินให้ใส่บ่ขาดมือ บัดมึงอะน่ะสร้างหยังใส่กูแน่ บ่มีเลย มีแต่มาอาศัยเฮือนกูอยู่ เปลืองข้าวสุกซื่อๆ
แต่ไอ้จอยแล้วก็ซอยทำมาหากินตลอดเลยเด้แม่
ทำมาหากินตลอดแล้วเป็นหยังมันคือบ่รวยจักเถื่อก็ย้อนมันกระจอก จนก็จนการศึกษาก็บ่มี แล้วกูก็บ่เข้าใจมึงคือกัน ว่ามึงอะน่ะไฟต่ำไปเลือกมันมาเฮ็ดผัวได้จังใด
แม่ แต่ครอบครัวเฮาก็บ่ได้รวยขนาดนั้นเด้
ก็ย้อนว่าครอบครัวเฮาบ่รวยอะล่ะ กูถึงอยากให้มึงน่ะได้ผัวรวยๆชีวิตมันสิได้ดีขึ้นกว่านี้
นวล พอซะ อย่าไปเถียงกับแม่เลย มันบ่มีประโยชน์อิหยังดอก
บักจอย ภาษาเงิน20,000มึงยังหาให้แม่เฒ่าใส่บ่ได้ ทางที่ดีน่ะกูว่าให้มึงไปป๋ากับลูกกูซะ ปล่อยให้มันไปมีอนาคตกับคนที่ดีกว่านี้ จะพามันไปตกต่ำมากกว่านี้เถอะถือว่ากูขอล่ะ
แม่ แม่เป็นหยังคือเว้าแบบนี้
กูเป็นแม่มึงเด้อกูมีสิทธิ์เว้า มึงน่ะหุบปากไปเลย
ไอ้จอย อ้ายอย่าคิดหลายเด้อกับคำเว้าอีแม่น่ะ
นวลบ่ต้องห่วงดอก อ้ายชินแล้ว ตั้งแต่เฮาแต่งงานกันได้5 ปีแล้วนี่ บ่มีมื้อใดเลย ที่เราสิบ่จ่มให้อ้าย ก็สิให้อ้ายเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็อ้ายมันจนอีหลีคือจั่งเลาว่านั่นล่ะ การศึกษาอ้ายก็บ่มี ไปสมัครงานไสเขาก็บ่รับ เฮ็ดได้แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนากับงานก่อสร้างเฮานี่ล่ะ
แต่อ้ายก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้ว ตั้งแต่คบกันมานะ อ้ายก็บ่เคยปล่อยให้นวลสู้ปัญหาอยู่คนเดียวจักเทื่อ ทั้งเก่งทั้งขยัน บ่ว่านวลจะหันหน้ามายามใดนะก็พ้ออ้ายอยู่ข้างๆตลอดเลย สำหรับนวลนะแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วอ้าย
แต่สำหรับนวล อ้ายยังดีบ่พอดอก แม่นวลเพิ่นก็อยากได้ลูกเขยรวยๆมาดูแลนวลให้ดีกว่านี้
มันเป็นไปบ่ได้ดอกอ้าย ฟ้าเพิ่นกำหนดให้เฮามาคู่กันแล้ว ต่อให้ไผสิว่าอ้ายจน แต่นวลก็บ่เคยสนใจดอก เพราะว่านวลรู้ ว่าต่อให้อ้ายจนนะอ้ายก็ดูแลนวลได้ดีที่สุดแน่นอน จั่งใดนะเฮาสองคนก็ต้องจับมือกันไว้แน่นๆเด้อ บ่ว่าจะเกิดอิหยังขึ้น อ้ายอย่าถิ่มนวลไปไสเด้อ ส่วนนวลน่ะ ก็สิบ่ถิ่มอ้ายไปไสคือกัน
อ้ายขอบใจนวลหลายๆเด้อที่เข้าใจอ้าย
ฮัลโหลแมว มื้อแลงตั้งวงปอกเด้งอยู่ไส อ๋อ เฮือนอีนุชวะติ เออเดี๋ยวพ้อกันเดี๋ยวพ้อกันเอาซ้ำนั่น
แม่ครับ แม่สวัสดีครับ
อ้าว หวัดดีลูกเกดแม่กำลังคิดฮอดอยู่พอดีเลย
นี่ครับแม่ ผมซื้อมาฝากแม่ครับ
อีหยังล่ะลูก
เนี่ย ยากษัยเส้นตรามังกรดำครับแม่ เพราะว่าเจดเห็นแม่จ่มว่าแม่น่ะปวดข้อมือมาโดนแล้ว เจดก็เลยซื้อมาฝากครับ
โอ้แม่นลูกแม่นแม่น มันปวดน้ำแขนน้ำข้อมือเนี่ย มันเป็นน้ำแม่เล่นโทรศัพท์หลายโพดหื้อใดดู กินยาหยังมันก็บ่เซา
แม่ครับ เดี๋ยวแม่ลองกินตัวนี้เบิ่งเด้อครับ กินบ่โดนเดี๋ยวก็เซาแม่ ผู้ใดกินเพิ่นก็ว่าดีแม่
แม่นติลูก โอ้ย ซะมันเป็นตาฮักเนาะมีหยังดีๆก็ซื้อมาฝากแม่ ดีๆแบบนี้คือเป็นตาอยากได้มาเป็นลูกเขยแท้
ถ้านวลโสดนะ เจดก็บ่ติดดอกครับแม่
อีกบ่โดนลูกอีกบ่โดน เดี๋ยวเนี่ยมันกำลังละหองละแหงกับผัวมันอยู่
อีหลีบ่ครับแม่
แมน ถ้ามันป๋าผัวมือใดน่ะ แม่สิเอาบัตรคิวให้บักดาเป็นคนแรกเลย แม่ก็อยากได้คือกันล่ะลูกเขยดีๆแบบเนี้ย เทิงหล่อเทิงรวยแถมยังเป็นลูกชายกำนันอีกต่างหาก
ยายสี ยายสี
เอา อีสมมึงมาได้จังใดนี่
ข้อยก็นั่งรถประจำทางมานี่ล่ะ ข้อยคิดฮอดลูกชายเนาะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมมัน
แม่ครับ นี่ไผครับ
โอ้ อีสมแม่บักจอย
อ๋อ ครับ
ว่าแต่ บอกจ้อยลูกชายข่อยล่ะมันพากันไปไส
มันก็สิพาเมียไปหาตัดอ้อยตามภาษามันนั่นตัว เกิดเป็นมือเป็นเว้นน่ะพาตั้งแต่ลูกกูไปเฮ็ดงานตากแดดหน้าแลหน้าดำหมดแล้ว
มันก็พากันขยันตัวละเนาะ เหมาะสมกันคักสองคนนี่ นี่ล่ะเขาจะเอิ้นว่าคู่แท้
คู่แท้กับผีหยัง คันลูกกูได้คบคนดีๆน่ะนะ ลูกกูก็สิบ่ต้องลำบากจังซี่ มึงบอกลูกมึงเลยเด้อ คันบ่มีปัญญาเฮ็ดให้อีนวลมันสบายได้นะก็บอกมันป๋าไปเลย ก็อย่ามาเป็นตัวทวงความเจริญของลูกกูแบบนี้เถอะ
เอา ยายเจ้าคือเว้าแบบนั้น
ที่แม่เล่าเว้าแล้วก็ถูกแล้วล่ะครับ เกิดเป็นพ่อชาย ถ้าบ่มีปัญญาดูแลแม่หญิงคนหนึ่งให้สุขสำบายได้อะ ก็อย่าสะเอะอยากสิมีเมียเถอะครับ แต่โตเจ้าของยังเอาบ่รอดเลย หาเช้ากินค่ำ บ่รู้จักเจียมโตเลยนะครับ
แต่เขาสองคนก็ฮักกันดีอยู่บ่แม่นบ่
ความฮักน่ะมันกินบ่ได้ดอก เงินเท่านั้น ที่เฮ็ดให้ชีวิตครูน่ะมันอยู่รอด มึงไปบอกลูกมึงเตรียมตัวไว้เลยเด้ออีกบ่โดน มันต้องได้ป๋ากับลูกกูแท้ กูปล่อยโอกาสเนี่ยมาโดนแล้ว บัดเนี่ยกูบ่ยอมแท้ๆล่ะ
คันเจ้าเว้าแบบนี้ มื้อแลงนี่ล่ะ ข่อยสิพาลูกข่อยเมียบ้าน ข่อยก็สิบ่ปล่อยให้มันมาอยู่นำหมู่เจ้าให้หมู่เจ้าโขกสับคือกันล่ะ เว้าแบบนี้มันดูถูกกันชัดๆเลย
ไปเลยหอบกันกลับไปเลยกูบ่เสียดายจักเม็ด เว้าอยู่เดี๋ยวเนี่ยมันกระจอกกันหมดครอบครัวแหละสัว
เอ้าแม่มาได้จังไดนี่ แม่ ผมคิดฮอดแม่ที่สุดเลยครับ
จอยเก็บของกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้
ฮะ เดี๋ยวก่อนเด้อแม่ นี่มันเรื่องอิหยังครับนี่
เก็บของ กลับเมื่ออยู่บ้านเฮา แม่สิบ่ยอมให้บักหลามาอยู่นี่เป็นเด็ดขาด สิบ่ให้เขามาดูถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเฮา ถึงแม้นเฮาสิจน แต่เฮาก็บ่เคยยืมเงินไผ เฮาก็บ่เคยขอไผกิน อย่าสมาอยู่เฮือนหลังนี้น้ำอีเฒ่านี่เป็นเด็ดขาด
ปาดท่อ อีสม มึงก็ปากดีคักแท้
แม่เดี๋ยวใจเย็นๆกันก่อนมันเรื่องอิหยังกันนี่
เจ็ด จับตัวไอ้นวลเข้าไปในบ้านอย่าให้มันหลุดออกมาเด้อ ข้างนอกเดี๋ยวแม่จัดการเอง
ครับแม่ ปะนวล
บอยโอ้ยนวลเจ็บปล่อยนวลนวลบอไป
นวล ปะ
ปล่อยนวลไอ้จอยไอ้จอยซอยนวลเนี่ย
นวล
นวล
ไอ้จอยซอย
นวล นวล
ไปเขาไปซะลูก ถึงอยู่กันไปก็คงบ่รอดดอก เพราะว่า แม่เมียมึงน่ะนะ มันบ่เคยเห็นค่าอีหยังของมึงเลย กลับบ้านเฮาเนาะลูกเนาะ
ไปเลยป๋ากันให้มันจบๆไปเลยแล้วลูกกูจะได้แต่งงานกับคนดีๆ คันมึงหักอีนวลคือยังคำมึงว่านั่นน่ะมึงก็ปล่อยมันไป เข้าใจบ่บักจอย
กลับบ้านเฮาเนาะลุงเนาะ
มันเจ็บหลายดี
ปล่อย
หัวใจ
ปล่อยนวลเดี๋ยวนี้
อาย
ต่อให้แยกนวลออกจากไอ้จอยนวลก็บ่มีทางคบกับไอ้เจดดอกแม่ก็บังคับนวลบ่ได้
เป็นอย่างนวล เป็นอย่างนวลคือคบกับอ้ายบ่ได้
คันแม่นยกมื
อ้ายเนี่ยถึงรวยกว่า แล้วก็หล่อกว่า
อ
บักนั่นน่ะมันดีกว่าอ้ายหม่องใดไอ้ถามเนี่ย
ถึงไอ้จอยเราจะจนแต่สิ่งที่เรามีหลายกว่าอ้ายก็คือความหักที่เรามีให้นวล
เป็นแค่
แต่อ้ายน่ะก็ฮักนวลด้วยกัน
แต่นวลบ่ได้หักอ้ายไง
ไป
ต่อให้อ้ายบังคับให้นวลหักนวลก็หักบ่ได้เพราะนวลได้หักไอ้จอยไปแล้วอ้ายเข้าใจบ่ว่านวลมีผัวแล้ว
มาซ้ำใจ ฮักกันอยู่ดีๆผัดมีแนวมาพรา
ไอ้จอย ไอ้จอย
กไป คันแม่นย
แม่ ไอ้จอยไปใส่
กมือขึ้น
บักจอยมันเมื่อน้ำแม่มันแล้ว
ดึงแขนน้องห้องให้
ฮะ
มันสิเป็นไปได้บ่น้อคันขอคือว่า
อีนวล มึงตัดใจจากมันได้เลย
วันที่เจ้าบอกลา
มันบ่เอามึงแล้ว
อ้ายยืนแทบสิบ่ไหว วันที่เจ้าจากไปอ้ายให้อยู่คือ มา ไป
จังใดนะเฮาสองคนก็ต้องจับมือกันไว้แน่นๆเด้อ
สา ไป นำคน
บ่ว่าจะเกิดอิหยังขึ้น
ใหม่
อ้ายอย่าถิ่มนวลไปไสเด้อ
แม่นเสียใจ
ส่วนนวลน่ะ ก็สิบ่ถิ่มอ้ายไปไสคือกัน
ทอได้บ่ ว่า แม่นอายสิขอร้อง
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิจับมือกันไป
ดึงมือน้องให้กลับคืนมา
แต่พอเจอปัญหาแค่นี้ล่ะ
มันคงบ่มีค่าสิดึงเจ้าไว้
เป็นหยังไอ้จอยต้องถิ่มนวลพร้อม แล้วนวลจะอยู่จังไหนอ่ะ
ไป สา ลาไปนำคนใหม่ น้ำตาไหล พอได้
นวล กินหยังแหน่จักหน้อยในลูก มึงบ่ได้กินหยังมาหลายมื้อแล้วเด้ คันมึงจะทรมานเจ้าของอยู่แบบเนี้ยนะมึงตายก่อนเด้อ
ปล่อยให้นวลตายไปโลดแม่ นวลก็บ่ฮู้ว่า สิใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออิหยัง
คันมึงตายล่ะ แล้วผู้ใดสิหาเงินให้แม่ใช้ แม่ก็เฒ่าแล้วเด้มึงบ่เลียโตนแม่แน่ตี
น้องนวลอ้ายมาแล้ว อ้ายซื้อของมาฝากเพียบเลย
เอา มาแล้วบ่เจดมาแล้วบ่ลูก พอดีเลย แม่ฝากดูแลไอ้นวลให้แม่แน่เด้อ แม่จะไปเล่นปอกเล่นจะเข้า
แม่ สภาพของนวลคือโซ่แบบนี้ บ่งามคือแต่เก่าเลย
ก็มันบ่กินข้าวกินน้ำมาหลายมื้อแล้วสงสัยมันสิตอมใจมั้ง แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็สิดีขึ้น แต่ว่า เจดน่ะ มีเงินจัก 3,000 บ่แม่ขอก่อนแน่
แม่จะเอาไปหยังครับ
แม่สิเอาไปเล่นปอกเด้ง
ผมบ่ได้พกเงินมาไหมแม่
ก็บ่เป็นหยังโอนเข้าบัญชีแม่ก็ได้แม่มีพร้อมเพย์อยู่
เดี๋ยวแม่ ผมน่ะบ่ทันเป็นหยังกับลูกแม่อยู่ แม่สิมาขอเงินผมซื่อๆแบบนี้ได้จั่งใด
เออนะสุดท้ายเฮาก็สิเป็นครอบครัวเดียวกันคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยแม่ เบิ่งสภาพลูกแม่แน่นั่น สภาพแบบนี้ไผเขาสิมักลง บ่รู้จักดูแลเจ้าของ ที่ผมมักนวลน่ะก็เพราะว่านวลน่ะงาม แต่ถ้าสภาพโทรมคือผีจังซี่ ผมก็บ่เอาหรอกเด้อ ผมไปละแม่
เจดกลับมาก่อนลูก
แม่ นวลคิดฮอดอ้ายจ่อย แม่พานวลไปหาอ้ายจ่อยได้บ่
โอ้ย ก็มึงจะเป็นบ้าเป็นบออย่างน้ำมันกระดอกกระเดียแท้ มึงเฝ้าลุกขึ้นแต่งหน้าแต่งตัวงามๆไปเอาใจไอ้เจดผุนเป็นหยัง เห็นว่าเพิ่นสิหนีจากมึงอีกแล้วผุน
เด้อแม่เด้อ เด้อแม่ นวลขอร้องล่ะให้นวลคบกับไอ้จอยซะ นวลฮักไอ้จอยอีหลี
เออ คันมึงหักมันหลาย มึงก็ไปหามันโลดไปอยู่น้ำมันพุ่นไปกัดก้อนเกลียกินกันอยู่พุ่น มึงนี่บ่ได้ดังใจกูจักอย่างเนาะ
ไอ้จอย
มันเจ็บหลายดี หัวใจ อ้าย คันแม่นตายมันสิดีขึ้นบ่ คันแม่นย่อมือขึ้น นั่งคุกเข่าก็สอ อธิษฐานให้เรื่องที่พ่อเป็นแค่ฝัน ไป มาสร้างเหลือใจ คักอีหลี ฮักกันอยู่ดีๆผัดมีแนวมาพรากไป คันแม่นย่อมือขึ้น ดึงแขนน้องห้องให้ มันสิเป็นไปได้บ่น้อคันขอคือว่า วันที่เจ้าบอกลา อ้ายยืนแทบสิบ่ไหว วันที่เจ้าจากไปอ้ายให้อยู่คือ มา ไปศาลาไปนำคน